ครั้งที่502
ขณะที่กำลังเห็นนะคะ มีสติคือไม่หลงลืม เมื่อกี้นี้ค่ะเห็นแล้วก็หลงลืมไปตั้งนานทีเดียวโดยสติไม่ได้เกิดขึ้นระลึกรู้ลักษณะของสภาพธรรมะที่กำลังปรากฏ แต่พอเกิดสติระลึกในขณะที่กำลังเห็น วิตักกะเจตสิกซึ่งเป็นสัมมาสังกัปโปนั้นต้องจรดที่ลักษณะของสภาพรู้ซึ่งเป็นนามธรรม ไม่ใช่ไปนึกขึ้นมาว่าเห็นหนอ ถ้านึกว่าเห็นหนอในขณะนั้นวิตักกะเจตสิกซึ่งเป็นสัมมาสังกัปโป ไม่ได้จรดที่ลักษณะของนามธรรมที่กำลังเห็นซึ่งเป็นสภาพรู้ทางตา เมื่อเป็นอย่างนี้นะคะสภาพธรรมะก็ปะปนรวมกันเป็นตัวตนเป็นสัตว์เป็นบุคคล เพราะเหตุว่าสติไม่ระลึกรู้ตรงลักษณะของสภาพธรรมะแต่ละอย่างจริงๆให้ตรงและจึงจะรู้ว่าเป็นแต่เพียงสภาพธรรมะแต่ละลักษณะ คิดนึกก็อย่างหนึ่งไม่ใช่เห็นไม่ใช่ได้ยินไม่ใช่ได้กลิ่นไม่ใช่ลิ้มรส ไม่ใช่รู้โผฏฐัพพะ สำหรับมรรคองค์อื่นๆก็จะไม่ขอกล่าวถึงในที่นี้นะคะ ข้อ3ท่านถามว่า กาเมสุมิจฉาจารเป็นอย่างไร พระโสดาบันที่เป็นเพศฆราวาสยังมั่วสุมอยู่ตามซ่องโสเภณีไหม เพราะเหตุไร โปรดอธิบายให้เข้าใจ เรื่องของความวิจิตรของจิตของแต่ละบุคคลเนี่ยค่ะละเอียดมากเหลือเกิน แม้พระผู้มีพระภาคจะทรงแสดงประเภทของจิตไว้ ว่าต่างกันโดยประเภทเป็น89หรือ121ดวง เจตสิกจะต่างกันเป็นประเภท52ดวง แต่ลักษณะความวิจิตรของนามธรรมเหล่านั้น ละเอียดมาก จนกระทั่งแต่ละบุคคลซึ่งสะสมเหตุปัจจัยต่างๆกันมานั้น ถ้าสติเกิดขึ้นระลึกรู้สภาพธรรมะที่ปรากฏกับท่านตรงตามความเป็นจริง จะเห็นว่าเป็นสภาพธรรมะที่ลึกล้ำละเอียดมากเฉพาะตัว ยากที่ผู้หนึ่งผู้ใดจะไปก้าวก่ายหรือว่ารู้ไปถึงสภาพการสะสมของบุคคลอื่นโดยละเอียดได้ และสำหรับในเรื่องของ กาเมสุมิจฉาจารเนี่ยนะคะ ท่านผู้ฟังก็จะเห็นได้ว่าเป็นปัญหาที่ กว้างมาก เพราะเหตุว่าเป็นปัญหาทั้งในเรื่องของสังคม ในเรื่องของเศรษฐกิจ ในเรื่องของชีวิตความเป็นอยู่ และธรรมะที่พระผู้มีพระภาคทรงแสดงไว้กว้างจริงๆด้วย เพราะเหตุว่าถ้าจะกล่าวถึงการประพฤติผิดในกาเมสุมิจฉาจาร พระผู้มีพระภาคไม่ทรงจำกัดเฉพาะการมั่วสุม ในสถานที่ซึ่งใช้คำจำกัดว่าซ่องโสเภณีเท่านั้น ถ้าเป็นการประพฤติผิดในกาม ก็ไม่จำเป็นต้องจำกัดเฉพาะสถานที่หนึ่งสถานที่ใด เป็นสภาพของอกุศลจิต ที่เกิดขึ้นเป็นเหตุให้ประพฤติการล่วงศีลอย่างนั้น เพราะฉะนั้นไม่ทรงจำกัดสถานที่ ด้วยเหตุนี้ถ้าท่านผู้ฟังใคร่ที่จะได้ทราบว่า จะเป็นการผิดศีลข้อนี้หรือไม่ ก็ควรที่จะได้ศึกษาองค์ของศีลข้อนี้ ซึ่งพระผู้มีพระภาคทรงแสดงไว้ และใช้ได้กับทุกกาละทุกสถานที่ โดยที่ท่านก็จะได้เห็นได้ว่าพระผู้มีพระภาคไม่ได้ทรงแสดงแต่เฉพาะเรื่องของศีลเท่านั้น ยังได้ทรงแสดงเรื่องของธรรมะไว้ด้วย เพราะฉะนั้นผู้ที่จะดับกิเลสเป็นสมุจเฉท ก็จะศึกษาธรรมะโดยละเอียดยิ่งขึ้น แล้วก็เว้นทุจริตกรรมยิ่งขึ้นด้วย คือจะไม่เว้นเฉพาะศีลห้าเท่านั้น แต่ยังจะอบรมธรรมะฝ่ายกุศลเพื่อขัดเกลากิเลสของตนเองยิ่งขึ้น เพื่อที่จะได้ดับกิเลสหมดสิ้นเป็นสมุจเฉท เพราะฉะนั้นผู้ที่ มีความมั่นคงในการที่จะ ละคลายดับกิเลสเป็นสมุจเฉท ก็ย่อมเป็นผู้ที่มีปกติศึกษาธรรมะที่ขัดเกลากิเลสของตนเอง ยิ่งกว่าเพียงการที่จะ รักษาเพียงศีลห้าข้อนะคะ แต่ก็จะต้องมีธรรมะประการอื่นประกอบด้วย ข้อสี่ถามว่า คำว่าสักกายทิฏฐิคือเห็นผิดในขันธ์ห้านั้นทราบแล้ว แต่อยากทราบว่าถ้าใครมาด่ามาว่าตัวเราหรือพวกพ้องโคตรเหง้าของเราเป็นต้น เราก็ไม่โกรธใช่ไหม จึงเรียกว่าละสักกายทิฏฐิได้ ขอทวนคำถามอีกครั้งหนึ่งนะคะที่ว่า คำว่าสักกายทิฏฐิคือเห็นผิดในขันธ์ห้านั้นทราบแล้ว ถ้าทราบแล้วก็ต้องเข้าใจสิคะ ว่าสักกายทิฏฐิ ที่เป็นไปในขันธ์ห้านั้นน่ะ คืออย่างไรแค่ไหน สักกายทิฏฐิในขันธ์ห้าคือยึดถือรูปขันธ์เวทนาขันธ์สัญญาขันธ์สังขารขันธ์วิญญาณขันธ์เป็นตัวตน และก็ญาติพวกพ้องเหล่านั้นนะคะเป็นรูปขันธ์หรือเป็นเวทนาขันธ์หรือเป็นสัญญาขันธ์หรือเป็นสังขารขันธ์หรือเป็นวิญญาณขันธ์ ผู้ที่ละสักกายทิฏฐิได้เนี่ยค่ะหมดความสงสัย ในสภาพธรรมะที่ปรากฏ แม้แต่ความโกรธจะเกิดขึ้น เพราะเหตุว่ายังไม่ใช่พระอนาคามีบุคคล ผู้ที่รู้สภาพธรรมะตามความเป็นจริงจนละสักกายทิฏฐิได้ก็ไม่ยึดถือว่าความโกรธนั้นเป็นตัวตนเป็นสัตว์เป็นบุคคล นี่จึงจะชื่อว่าละสักกายทิฏฐิ เพราะฉะนั้นที่ว่าทราบแล้วเนี่ยนะคะก็จะต้องทราบจริงๆโดยละเอียดและโดยตลอดด้วย เมื่อทราบจริงๆโดยละเอียดโดยตลอดก็จะหมดความสงสัยในเรื่องนี้ได้
พระโสดาบันนีละสกายทิฏฐิวิจิกิจฉาศีลปตะนะ แต่ผมไม่รู้ต้องถามอาจารย์แต่ผมมันก็รู้ไปทางภาษาแล้วนะคราวนี้ผมอยากจะแปลให้ฟังนะไอ้สกายทิฏฐินะครับมันแยกเป็นสามศัพท์สะ กายทิฏฐิ ไอ้สะตัวนั้นนะแปลมาจากตะไอ้ที่เอาตะเป็นสะเข้ากับกายะเป็นกายะแล้วเข้ากับทิฏฐิเป็นทิฏฐิแปลว่าเห็นว่ากายของเรา มันมีเท่านี้ใช่ไหมครับ พอเห็นว่ากายของเรากายของเรายังเป็นตัวเป็นตนอะไรพวกนี้มันเท่านั้นแหละเพราะนั้นพระโสดาบันนี่ แต่ความจริงกับพระโสดาบันในศีลห้าท่านก็ รักษาบริสุทธิ์จริงๆใช่ไหมครับ คือว่าไม่ ด่างไม่พร้อยแล้ว นางวิสาขาหลานตายร้องไห้ร้องห่ม ท่านสูงกับปุถุชนเดียวแต่ก็ยังร้องไห้ยังอะไร
ข้อ5ถามว่า ศีลัพพตปรามาสะมีอธิบายอย่างไร คนที่ยังละในเรื่องเวทมนต์ของขลังไม่ได้ เรียกว่ายังละศีลัพพตปรามาสะไม่ได้ใช่ไหม ท่านผู้ฟังเนี่ยค่ะคงจะมีความรู้ดีกว่าดิฉันมากในเรื่องของเวทมนต์ของขลัง ต่างๆเพราะเหตุว่าปกติธรรมดา ของผู้ที่ ใคร่ในการศึกษาธรรมะที่ขัดเกลากิเลส ก็ย่อมจะไม่สนใจ ในเรื่องของเวทมนต์ของขลังใดๆทั้งสิ้น ดิฉันมีความรู้น้อยจริงๆคำจำกัดความคำนิยามหรือความหมายของเวทมนต์ของขลังในที่นี้ค่ะหมายความถึงอะไร คงจะไม่ได้หมายความถึง การสวดพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสังฆคุณ ตามธรรมดาใช่ไหมคะ
ผมก็บวชมาตั้งหลายปีเรียนมาแยะจะไอ้เวทมนต์คาถาเนี่ย ทำไปทำมา มันก็เป็นศัพท์บาลีบาลีแล้วนี่เองอ่ะมันเรื่องอาศัยความมั่นนะบางสิ่งบางอย่างขอโทษนะครับนะ บางทีคาถาเสกอะไรต่ออะไรเนี่ยอย่างที่วันนั้นที่ อาจารย์เคยพูดทีว่าพระพุทธเจ้าท่าน อธิษฐานอีตอนจะตรัสรู้ว่าถ้าหากว่าเลือดและเนื้อของข้าพเจ้า ถ้าก็เจ้าไม่ตรัสรู้พระโพธิญาณเลือดเนื้อจะหมดไปแต่ก็นี่มันเป็นคาถาเป็นศัพท์บาลีครับ ศัพท์บาลีว่าอย่างนี้ครับเอาวัตสุสตุเมสริเรมังสังโลหิตังเลือดและเนื้อของข้าเจ้าจะเหี่ยวแห้งไปก็ตามเถอะแล้วนี่ผมตั้งแต่เด็กมาพระท่านสอนว่านี่คาถาคัดเลือดถ้าถูกมีดฟันแล้วก็คัดแล้วก็เลือดหยุด ไม่รู้ความหมายยังไงพระพุทธเจ้าท่านอธิษฐานตัวท่านนั้นนะ ทำไมตรัสรู้พระนิพพานแล้วก็ท่านจะไม่รู้แต่เราเอามาเป็นคาถานะ และอีกอันนี้ ขอเรียนนิดหน่อย แล้วก็เรียนมามากเหมือนกันนะ คาถาแช่งคนให้ปนปี้บาลัยไปเยอะเอาพระนารทะกับพระเกวิละนี่ทะเลาะกันนะ คาถาว่าอย่างนี้ครับท่านจะเอาไปก็ได้จะไปลองเสกแช่งให้ก็ได้แต่ผมเคยทำมาหลายหนแล้วไม่ขลังครับมันจะเป็นสมาธิไม่แน่นยังไงนะสหัสรังสิสตะเตโชสุริโยตมวิโนทิโนทโนปาเตวะอุทยันเตสุริเยมุทธาเตภลตุสัตถาในคาถาว่าอย่างนี้ครับ พระอาทิตย์นะมีรัศมีตั้งพันมีเดชมีอะไรมากมายบรรเทาความมืดเมื่อพระอาทิตย์ขึ้นมาแล้วขอให้ศีรษะแกเนี่ยแตกเจ็ดเสียง เป็นคาถาแช่งครับ ผมก็เคยแช่งใครหลายคนไม่ขลังมันจะเป็นสมาธิไม่แน่ได้ยังไงไม่รู้นะนี่มันเป็นอย่างนี้คาถาต่างๆเนี่ยถ้ายิ่งคนไม่รู้บาลีด้วยแล้วก็ ไม่เป็นไรถ้ารู้บาลีเอามาแปลเอ๊ะมันไม่ใช่ เช่นว่าคาถา พระธรรมจิกพีสังวิทาปุกยปะน่ะอะไรไปเอาไอ้ตัวสับหน้าหน้ามาเรียกว่าหัวใจ ไอ้อย่างเปรตเหมือนกันไอ้เปรตสี่คนมันขึ้นมาร้อง ทุสะนาโสเอามาเป็นหัวใจเปรตแล้วก็พวกอาจารย์เอาปลูกแหมลูกขึ้นเป็นเปรตไปเลยไอ้นี่มันอะไรกันผมก็ แปลกเหมือนกันแหละไอ้คาถาเวทมนต์อย่างอาจารย์ว่าเนี่ยเวทมนต์เป็นคาถาของพวกพราหมณ์พวกอะไรมันมีไงพระพุทธเจ้าเราไม่ได้เรียกเวทมนต์ ท่านเรียกพุทธมนต์มนต์หมายความสิ่งที่เราพึงที่บนที่อะไรไหมอย่างพุทธมนต์ อย่างว่าในเมืองเวสาลีที่มี ไอ้โรคระบาดก็มาพระพุทธเจ้าเสด็จไปแล้วก็นำมนต์ศาสตร์นะเรียกว่าเจริญพุทธมนต์ยานีทภูตานี่ไอ้นี่เขาก็ดีเหมือนกันแหละครับ ถ้ามีไอ้โรคระบาดแล้วก็ภาวนาคาถาเดียวก็ว่ามันหายที่แท้จริงก็ลองทำดูแล้วก็ผมก็ไม่รับรองว่าจะจริงจะสำเร็จมาแต่ว่าอย่างไรก็ตามมันเกี่ยวกับสมาธิของเรา อย่างที่เขาเล่าฮะขอโทษกินเวลาอาจารย์หน่อย ไอ้ลูกชายจะไปทับก็ขอเอาผ้าเอาพระไปองค์เนี่ย ขอพระแม่แม่ให้พระไปอมปากไปเลยไปก็ไปตีก็เขาจะ สะบั้นหันแหลกไอ้ ปากออกมาไอ้ พระหลุดฉับไปคว้าเอาขึ้นมาเอาลูกเขยขึ้นมาใส่กันในปากไอ้ลูกเขยก็ดิ้นก็หลวงพ่อช่วยกู มันปลอดภัยได้มันอันนี้มันสมาธิความตั้งมั่นนะครับถ้าเรามั่นแต่แล้วเรามันอะไรมันก็เป็นได้ทั้งนั้น
เรื่องของพระพุทธมนต์คงจะเป็นคนละเรื่องกับเวทมนต์ของขลัง
ไอ้เรื่องเวทมนต์นี่ผมขอร้องอย่าไปงมงายกับมันเลย ผมอยากจะรู้ว่าใครมีพระดีๆมีคาถาดีๆผมจะลอง ผมจะยิงเองหรือแทงก็ได้แต่ขอให้เอาตำรวจมาเซ็นไม่เอาเรื่องนะเอาเจ้าหน้าที่ตำรวจมาเซ็นเลยว่าไม่เอาเรื่องกันแล้วผมจะลอง ผมไม่เชื่อเขาว่าพวกนี้จะกันได้ เวทมนต์คาถามีพระดีๆยิงแทงไม่เข้านี่ผมไม่เชื่อจริง ไอ้คาถานี่มันเป็นภาษาบาลีนะ เป็นภาษาบาลีของพระพุทธเจ้าท่าน แต่ที่ว่าการยิงกันแทงได้ผมไม่เคยเชื่อจริง มีเพื่อนผมจะลองเหมือนกันอ่ะผมบอกไปเอาเจ้าหน้าที่ตำรวจมาเซ็นเนี้ยแต่ไม่เอาเรื่องผมจะลองเอง ผมไม่เชื่อเขาว่ากันได้ คนเราเนี่ยจะทำจะพูดนี่นะ ต้องคิดให้ดีซะก่อนจึงทำจึงพูดออกไป เชื่อเหตุเชื่อผล พระพุทธเจ้าก็บอกแล้วว่าศีลสมาธิปัญญาให้ใช้ปัญญาครับ คนเราต้องใช้ปัญญาฮะ ไม่ใช่ฟังอะไรเราเชื่อไม่ได้ครับ เราต้องฟังแล้วเราเอาปัญญาของเราเนี่ยเข้าไปพิจารณาดูว่าเป็นความจริงหรือไม่ ก็มีบอกอยู่แล้วว่าศีลสมาธิปัญญา อย่างพ่อแม่เหมือนกันถ้าทำอะไรไม่ถูกผมเองก็ไม่อยากจะเชื่อ ผมต้องตำหนิเหมือนกันถ้าทำอะไรไม่ถูก เราต้องใช้ปัญญาครับคนเรา ไอ้คาถาอาคมไอ้พวกนี้ ผมไม่อยากให้ชาวพุทธของเราไปงมงายกับมัน มีพระยิงไม่เข้ามีเวทมนต์คาถาแล้วยิงไม่เข้าแทงไม่เข้าขอทีมีใครมีมาผมจะลองเองแต่ต้องเอาเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยมาเซ็นนะว่าไม่เอาเรื่องกันผมจะยิงจะแทงดูเองแล้วผมเชื่อว่าเข้าด้วย อย่าไปงมงายกับมันเลยฮะ
เรื่องเวทมนต์ของขลังกับเรื่องพุทธมนต์ ก็คงจะเป็นเรื่องละเอียดนะคะที่จะต้องแยกกันให้ชัดเจนมิฉะนั้นแล้วท่านก็จะปนธรรมะฝ่ายอกุศลกับฝ่ายกุศล เพราะว่าคำว่ามนต์เนี่ยค่ะก็ใช้คำเดียวกันใช่ไหมคะแต่ในอีกความหมายหนึ่งเป็นเวทมนต์ของขลังส่วนความหมายหนึ่งเป็นพุทธมนต์เนี่ยค่ะก็มนต์เหมือนกันแต่ว่าการใช้ต่างกัน แล้วก็เกิดจากสภาพของจิตที่ต่างกันด้วย อย่าเพิ่งรวมเป็นเรื่องเดียวกันเสียมิฉะนั้นแล้วก็จะทำให้เกิดความเข้าใจที่สับสน สำหรับเรื่องของการละกิเลสโดยการเป็นผู้อบรมเจริญสติปัฏฐาน ตามปกติธรรมดานี่นะคะ ส่วนมากท่านผู้ฟังก็คงจะ ไม่คุ้นเคยกับการท่องคาถายาวๆมากๆอย่างเมื่อกี้นะคะ คาถาแช่งคนคาถาอะไรต่างๆซึ่งดิฉันเข้าใจว่าน้อยคนที่จะรู้คาถาเหล่านั้น ท่องได้โดยตลอดทีเดียว และสำหรับผู้ที่อบรมเจริญสติปัฏฐาน อย่าว่าแต่เฉพาะคาถาสั้นๆหรือปานกลางหรือยาว แม้แต่เพียงความคิดนึกที่เกิดขึ้น สติก็ระลึกทันทีจึงรู้ว่าเป็นสภาพธรรมะที่คิดเท่านั้นค่ะเพื่ออะไรเพื่อละ ไม่ยึดถือว่าเป็นเราที่คิดหรือว่าเป็นตัวตนเป็นสัตว์เป็นบุคคลที่คิด นี่คือเรื่องของการอบรมปัญญาที่จะละกิเลส เพราะฉะนั้นถึงแม้ว่าจะเป็นในขณะที่ท่านกล่าวพระพุทธคุณ จะเป็นภาษาบาลีอิติปิโสภควา ขณะนั้นนะคะ ไม่ใช่เวทมนต์ของขลังใช่ไหมคะ เป็นแต่เพียงการระลึกถึงพระพุทธคุณ ตามที่ได้อบรมมาและเวลาที่จะระลึกถึงพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสังฆคุณครั้งใดก็ระลึก เป็นภาษาบาลีตามที่จำได้ ขณะนั้นสติก็เกิดขึ้นระลึกรู้ว่าแต่ละคำ เป็นแต่เพียงสภาพนามธรรมที่คิดไม่ใช่ตัวตนที่กำลังสวดที่กำลังระลึกถึงพระพุทธคุณในขณะนั้น นี่จะกล่าวว่าเป็นคาถาหรือเปล่าคะคงจะไม่ใช่ใช่ไหมคะ ความหมายเดิมคาถาก็คือคำในภาษาบาลีแต่เวลาที่ไปเข้าใจในเรื่องของ การที่จะ นึกถึงความศักดิ์สิทธิ์ต่างๆก็เลยกลายเป็นเรื่องของเวทมนต์ของขลัง เพราะฉะนั้นก็ควรที่จะได้ศึกษาพิจารณาใคร่ครวญพอสมควรนะคะว่าคาถาต่างๆเหล่านี้เป็นกุศลหรือเป็นอกุศลประการใดต้องแยกกันเสียก่อน ถ้าเป็นผู้ที่ ทราบว่าจิตใจขณะใดไม่เป็นกุศลขณะนั้นก็เป็นอกุศล เพราะฉะนั้นผู้ที่ทราบอย่างนี้นะคะก็อบรมเจริญกุศลทุกประการในเรื่องของทานด้วยในเรื่องของศีลด้วยในเรื่องความสงบของจิตด้วย ขณะที่ระลึกถึงพระพุทธคุณเนี่ยค่ะควรจะเป็นขณะที่ให้จิตสงบจากอกุศลด้วยการระลึกถึงพระคุณ ของพระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า ไม่ใช่เพียงรีบท่องให้จบ ซึ่งขณะนั้นก็ยังดีค่ะคือหมายความว่ายังมีสติที่จะระลึกถึงแม้ว่าจะเป็นไปโดยความรีบร้อนประการใด ก็ยังเป็นชั่วขณะที่ ระลึกเป็นไปในกุศล แต่ว่าที่จะให้จิตใจสงบได้จริงๆ ก็โดยการที่ไม่เพียงแต่ท่อง แต่ว่าระลึกถึงพระคุณนานาประการตามที่เข้าใจด้วย อย่างพุทโธอย่างนี้ค่ะคือผู้ตรัสรู้ชอบด้วยพระองค์เอง ท่านผู้ฟังก็น้อมระลึกถึงพระปัญญาคุณ ที่ได้สะสมอบรมมาจนกระทั่งสามารถรู้แจ้งอริยสัจธรรมเป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ เพราะเหตุว่าท่านจะไม่ระลึกถึงบุคคลอื่นด้วยคำว่าพุทโธเป็นแน่นอน แต่ขณะใดก็ตามที่จะกล่าว คาถาภาษาบาลีเป็นคำที่ระลึกถึงพระพุทธคุณก็หมายความถึง ท่านระลึกถึงพระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า ด้วยความเคารพในพระคุณของพระองค์ ถ้าเป็นอย่างนี้นะคะจิตจะสงบ เป็นการเจริญความสงบของจิตเป็นสมถภาวนาแต่ไม่มีจุดมุ่งที่จะให้เป็นคาถาของขลังเวทมนต์อะไรใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นก็จะต้องทราบด้วยนะคะว่านี่เป็นกุศลจิต แต่ว่าถ้าท่านจะท่องคาถาแช่งคนนะคะนั่นก็เป็นเรื่องของอกุศลจิตไม่ใช่กุศลจิต และท่านก็จะเห็นได้ว่าความวิจิตรของสภาพของจิตรวมทั้งวัตถุต่างๆเนี่ยค่ะ ก็ย่อมจะมีเหตุปัจจัยที่ ทำให้สภาพของวัตถุนั้นต่างกันเพราะสภาพของจิตนั้นต่างกัน
ผมว่าเป็นไปไม่ได้ฮะ ขนาดผมห้อยพระเนี่ยผมหยิกตัวผมยังเจ็บเลย แล้วจะเป็นไปได้ยังไงครับ ผมไม่เชื่อจริงๆฮะ
ขณะที่กำลังระลึกถึงพระพุทธคุณ เป็นกุศลใช่ไหมคะ แล้วก็ถ้าขณะนั้นระลึกถึงพระพุทธคุณจน เกิดศรัทธาปีติจิตสงบ จะเป็นจิตที่มีกำลังมากกว่าขณะที่ระลึกถึงเพียงเล็กน้อยไหมคะ เพราะฉะนั้นบางครั้งบางคราวเนี่ยค่ะท่านผู้ฟังจะเห็นความอัศจรรย์ของ บางสิ่งบางอย่างที่เกิดขึ้น แต่ท่านอาจจะไม่ทราบสาเหตุว่าความอัศจรรย์นั้นๆเกิดขึ้นได้เพราะเหตุใด แต่ความจริงแล้วนะคะทุกอย่างที่เกิดขึ้นเนี่ยค่ะจะต้องมีเหตุ ที่ควรแก่สิ่งนั้นๆสิ่งนั้นๆจึงได้เกิดปรากฏเป็นอย่างนั้นได้ และบางทีท่านจะเห็นกำลังของกุศลจิตว่าสามารถที่จะให้ผล ต่างๆกันได้ ขอเล่าเรื่องที่ เป็นเรื่องจริงนะคะซึ่งได้รับฟังมาจากบุคคลอื่นแต่ไม่ได้ฟังโดยตรงจากบุคคลนั้น ในคราวที่มี เรือล่มตอนที่มีนักศึกษาไป เที่ยวถ้ำละว้าเนี่ยค่ะก็ปรากฏว่ามีนักศึกษาที่อยู่ใต้แพ แต่ว่าขณะนั้นไม่สามารถที่จะออกมาได้ ก็ระลึกถึงพระคุณของมารดา ก็ด้วยประการใดก็ไม่ทราบค่ะก็ทำให้ออกมาได้จากแพที่กำลัง ทับอยู่ ก็คงจะมีเหตุการณ์อีกหลายอย่างซึ่งเป็นผลของกุศลจิตที่มีกำลัง เพราะฉะนั้นก่อนที่จะแน่ใจว่าควรเชื่อหรือไม่ควรเชื่อมากน้อยแค่ไหนอย่างไร เรื่องงมงายนี่ไม่ควรแน่นอนค่ะแต่ว่าควรที่จะศึกษาในเหตุและผลนะคะ ถึงแม้ว่าจะเข้าใจว่าสภาพของกุศลเป็นสิ่งที่มีกำลังสามารถที่จะให้พ้นภัยอันตรายต่างๆได้ แต่ก็ไม่ควรที่จะติดในวัตถุสิ่งหนึ่งสิ่งใดซึ่งจะยึดถือว่าเป็นของขลัง ควรที่จะมั่นคงในเรื่องกรรมของตนเองและควรที่จะเข้าใจว่าวัตถุสิ่งหนึ่งสิ่งใดจะมีความขลังประการใดเพราะเหตุใดหรือไม่หรือว่าไม่สามารถจะเป็นไปได้ แต่ถึงประการใดก็ตามก็ไม่ควรที่จะติดควรที่จะละ และก็ระลึกรู้สภาพธรรมะที่กำลังปรากฏตามความเป็นจริง เพราะเหตุว่าถ้าท่านศึกษาดูประวัติของพระสาวกทั้งหลายในอดีตจะเห็นได้ว่าท่านเหล่านั้นเป็นผู้ที่รู้ในเหตุและผล